เรื่องเจอดีที่วัชรพล ช่วงกลางดึกคืนหนึ่งในซอยวัชรพล มีวัยรุ่นสองคนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อหาที่พักค้างคืนชั่วคราว โดยทั้งคู่ได้กลับจากการเที่ยวผับแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้มีการคุยกันต่อ จนกระทั่งได้ออกมาหาที่พักค้างแรมด้วยกัน เมื่อทั้งสองคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอย ก็ได้ไปหาหอพักหลายหอ แต่ทั้งโรงแรมและหอพักกลับไม่มีห้องว่างเลย จนทำให้ทั้งคู่เริ่มหงุดหงิด หลังจากนั้นฝ่ายชายจึงพาผู้หญิงขี่รถไปเรื่อยๆ จนมาเจอหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นจึงได้ขับรถพาผู้หญิงเข้าไปในหมู่บ้านร้างแห่งนั้น ซึ่งพอมาถึงก็เห็นว่าในหมู่บ้านนี้มีบ้านที่เหมือนสร้างไม่เสร็จอยู่หลายหลัง ซึ่งผู้ชายเองก็แอบสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีคนเข้ามาอยู่ ทั้งๆที่บ้านแต่ละหลังก็ดูดี และสร้างเกือบเสร็จหมดแล้ว แต่ในความสงสัยของผู้ชายมันกลับกลายเป็นความกลัวของผู้หญิง เพราะเธอมองไปรอบๆก็เจอแต่ความมืดและความวังเวง เธอจึงบอกผู้ชายว่าให้ออกจากที่นี่กันเถอะ แต่ผู้ชายกลับไม่ยอม แถมยังบอกว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศ พอพูดจบ ผู้ชายคนนั้นก็จูงมือผู้หญิงเข้าไปในบ้านหลังที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ทันที ซึ่งพอเข้ามาทั้งคู่ก็ไม่ได้เดินสำรวจบ้านแต่อย่างใด ผู้ชายคนนั้นก็รีบถอดเสื้อคลุมออกและเอาเสื้อปูบนพื้น ให้ผู้หญิงนั่งลงทันที ไม่นานนักผู้ชายคนนั้นก็เริ่มบรรเลงเพลงรักกับเธอ แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเคลิ้มอยู่ ก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆก็มีเสียงดังตุบเหมือนกับว่ามีของหล่นลงมาจากข้างบน จนทำให้ผู้หญิงสะดุ้ง และบอกให้ผู้ชายหยุดก่อน แต่ถึงตอนนั้นแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็ไม่หยุดและดำเนินกิจกรรมต่อ จนกระทั่งสักพักก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้น ซึ่งเสียงหัวเราะนี้ก็ทำให้ผู้ชายถึงกับหยุด ส่วนฝ่ายหญิงก็เกาะแขนผู้ชายแน่นเช่นกัน แต่พอผู้ชายหยุดแล้วเสียงหัวเราะนั้นก็นิ่งไป ผู้ชายคนนั้นจึงหันไปปลอบผู้หญิงว่าไม่น่าจะมีอะไร แต่พอพูดจบก็มีเสียงคล้ายคนกระทืบเท้า เดินไปเดินมาอยู่ข้างบน ในตอนนั้นทั้งคู่เลยหยุดและนั่งนิ่งเงียบเพื่อฟังว่ามันคือเสียงของอะไรกันแน่ เพราะเสียงเดินนั้นมันแรงมาก เหมือนกับว่ามีคนกำลังเดินลงมาจากบันได และเดินมาที่ชั้นล่าง ตรงที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ เพราะเสียงเดินกระทืบเท้ามันดังเป็นจังหวะ และเสียงนั้นดังมาจนถึงบันได แล้วก็หยุดนิ่งและเงียบไปผู้หญิงเริ่มใส่เสื้อผ้าและจูงมือผู้ชายเพื่อชวนออกไปจากที่นี่ส่วนผู้ชายเองก็เริ่มใจคอไม่ดีเขาจึงรีบลุกขึ้นหยิบเสื้อใส่และกำลังจะเดินตามผู้หญิงออกไปแต่พอทั้งคู่กำลังจะก้าวขาพ้นบ้านก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งแต่เสียงหัวเราะในครั้งนี้มันดูเยือกเย็นมากแถมมันยังหัวเราะแบบต่อเนื่องจนทำให้คนทั้งคู่มองหน้ากันทั้งคู่ก็หันกลับไปมองที่บันไดพร้อมกัน ซึ่งพอหันกลับมาเท่านั้นก็ทำเอาคนทั้งคู่แทบช็อกเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นผ่านความมืดก็คือมีคนสามคนนั่งห้อยขาลงมาตรงบันไดบ้านในสภาพหน้าตาเละเทะ ดวงตาหลุดทะลักออกมาเนื้อตัวมีแต่เลือดกับหนองกำลังนั่งหัวเราะพวกเขาอยู่โดยทั้งสามนั้นมองมาที่คนทั้งคู่ด้วยแววตาที่แดงกล่ำพอเห็นแบบนั้นปุ๊บผู้หญิงก็ส่งเสียงกรีดร้องดังลั่นพร้อมกับวิ่งหนีทันทีส่วนผู้ชายเองยังคงช็อกอยู่เพราะเขามองเห็นว่าสองในสามนั้นกำลังลุกขึ้นและเดินตรงมาที่เขาแต่อีกคนหนึ่งไม่ได้ลุกเดินแต่ค่อยๆคลานลงมาในขณะที่เขากำลังคลานหัวของเขาก็หลุดและกลิ้งลงมาหยุดอยู่ที่เท้าฝ่ายชายทันทีแถมหัวนั้นยังสยะยิ้มให้ผู้ชายอีกเมื่อหัวของผีนั่นกระทบที่เท้าของเขาผู้ชายเองก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายดังลั่นก่อนที่จะรีบวิ่งตามผู้หญิงไป ซึ่งในตอนนั้นผู้หญิงก็ยังคงรออยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์อยู่เพราะเธอไม่มีกุญแจและขับไม่เป็นเธอรอจนผู้ชายตามมาถึงเขาถึงเริ่มสตาร์ทรถแต่สตาร์ทยังไงรถก็สตาร์ทไม่ติดในขณะที่ผู้ชายพยายามหาทางสตาร์ทรถฝ่ายหญิงเอง ก็มองไปเห็นว่าบนบ้านหลังนั้นมีวิญญาณห้อยขาตรงระเบียงแล้วก็มองมาที่เธอวิญญาณนั้นหัวเราะเหมือนกับว่ากำลังสนุกสนานเป็นอย่างมาก ผู้หญิงเลยสะกิดให้ฝ่ายชายดูซึ่งผู้ชายคนนั้นก็หันไปมองจึงทำให้เขาเห็นว่า ทุกๆบ้านมีวิญญาณนั่งห้อยขาและมองมาที่เขากับผู้หญิงทุกบ้านเลย ตอนนั้นทั้งคู่จึงตัดสินใจทิ้งรถโดยผู้ชายจูงมือผู้หญิงวิ่งหนีเพื่อออกไปขอความช่วยเหลือจากคนข้างนอกทันที พวกเขาพากันวิ่งออกมาจนกระทั่งวิ่งมาเจอกับรถที่ขับผ่านทั้งคู่จึงโบกรถและขออาศัยรถคันนั้นออกไปเรียกแท็กซี่ก่อนซึ่งพอขึ้นรถมาได้เจ้าของรถก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่จึงเล่าแค่เพียงว่าไปเจออะไรที่หมู่บ้านนั้นมาซึ่งพอทั้งคู่เล่าจบเจ้าของรถก็อาสาวนไปหาที่พักให้ก่อนแถมยังเล่าอีกว่าหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านร้างในซอยวัชรพลโดยคนเก่าคนแก่ในพื้นที่เคยเล่าว่าที่ดินตรงนั้นเคยเป็นป่าช้ามาก่อนเจ้าของโครงการหมู่บ้านก็มาสร้างหมู่บ้านเลยโดยไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวหรือขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางจึงทำให้พอเริ่มงานก่อสร้างก็พบกับอุปสรรคมากมายมีทั้งคนงานเสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุหลายคนแถมตรงเขตหมู่บ้าน ยังมีบึงใหญ่อยู่ก็มีเด็กมาตกน้ำตายสองสามคนและประกอบกับบ้านในโครงการก็ไม่ได้มีใครสนใจอย่างที่เจ้าของโครงการคิดไว้ทำให้มียอดจองน้อยเจ้าของโครงการจึงต้องยุติการสร้างจนกลายเป็นหมู่บ้านร้างกลางกรุงนอกจากนั้นก็มีรายการทุกคนเอาไปเล่าลือกันว่าใครที่เข้ามาเขตหมู่บ้านนี้ยามวิกาลก็มักจะพบกับวิญญาณแสดงตัวออกมาหลอกหลอนทำเอาขวัญนี้ดีฟอจนไม่มีคนแปลกหน้ากล้าเข้าไปอีกเจ้าของรถก็เล่าเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งคนทั้งคู่หาที่พักได้เขาจึงส่งคนทั้งคู่ลงพร้อมกับแนะนำว่านอนที่นี่ไปก่อนตอนเช้าค่อยนั่งแท็กซี่กลับไปเอามอเตอร์ไซค์ซึ่งทั้งคู่ก็ขอบคุณผู้ชายคนนั้นและพากันเข้าไปนอนพักในที่พักนั้นก่อนจนกระทั่งเช้าทั้งคู่ก็เรียกแท็กซี่วนกลับเข้าไปเอารถมอเตอร์ไซค์ในสภาพที่ยังกล้ากลัวอยู่แถมพอเข้าไปถึงบ้านร้างหลังนั้นซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สว่างมองเห็นทุกอย่างหมดแล้วทั้งคู่ยังเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขามีรอยเท้าเต็มไปหมดแต่ยังดีที่ว่าตอนนั้นมันสตาร์ทติดแล้วจึงทำให้ทั้งสองคนรีบขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากหมู่บ้านร้างนั้นและทั้งคู่ก็ไม่ลืมที่จะแวะวัดกันก่อนเพื่อทำบุญและให้พระรดน้ำมนต์ทั้งตัวพวกเขาเองและมอเตอร์ไซค์ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้คนทั้งคู่ไม่ค่อยกล้าแวะผ่านไปในซอยวัชรพลอีกเลย